สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมผลงานของจิมมี่นะครับ ของหมอปลั๊กฟาร์มครับนี่เป็นเพศเมียครับอายุ 3 เดือนครับเป็นแม่ไทยไทยใหญ่ครับดูครับ นี่ครับผลงานจิมมี่ หมอปลั๊กฟาร์มนะครับตอนนี้ผลงานก็เริ่มออกมาแล้วครับนี่ แม่ก็เป็นสัตว์ครับนี่ ถือว่าสวยงามครับ ท่านใดที่ผสมก็ดูไว้ครับนี่สายเนื้อครับบีฟมาสเตอร์ นี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มเลยครับ นี่ ในอาการเป็นสัตว์ช่วงกลางคืนครับ สวยครับแม่วัวตัวนี้
มาเลยมันต้องไปเตรียมของเป็นมันอีกเด้อ
เอ๊ะกลางคืนนี่มัดไว้ไหนนี่
นะ
กลางคืนนะ
เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
โลกมันเงียบแล้ว
มาเริ่มสาแล้ว
แทนเอาไว้ทุ่งนาไหลยันมันกล้วยหนาวที่บ้านนี่
<laughs> ผมเอาไว้แต่ทุ่งนา
ช่วงนั้นเอาไว้อยู่ไว้กับเจียวเผาน่ะ เอาเป็นลูกไปลายเอาหนีมันจะมาหนีเขาตัวนี้ คือยาว้ามากวนเขาทำไม
<laughs> นี่ผลงานจิมมี่ครับดูครับ สวยงามครับเพศเมีย
ไอ้โคกมันต้องเขาต้องถือเชือกไปไอ้โคกมึงไปหากินหญ้าเลยโคกไป
นี่เป็นสัตว์ดีกันไอตอนเย็นนี่ผสมเทียมนี่เป๊ะเลย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ถึงพุ่นแล้วที่เป็นมาทับ
นี่ผลงานจิมมี่ จะมีตัวผู้น้อยมากวนครับเพราะว่าแม่วัวนี่เป็นสัตว์ นี่ก็ลมแรงครับอยู่ในกลางทุ่งนาครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ